น้องบ่ล่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผมพบกันกับบรรยากาศช่วงเช้าครับผมตะเวนกำลังสวยๆครับผมมายามรางครับผม
โยดโยดโยด
เมื่อนี้มายามรางครับเอ่อ หอยเงาครับผมเป็นด่างสิบสี่เส้นครับผมพี่น้องมือนี้ครับผมมาลุ้นกันกลางห้วยกลางหนองนี่ครับผมพี่น้อง
อย่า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 
โอ้ยมังตาด่างเป็นไงพี่เงา
อู้ ปานอยู่สื่อขา อู้ด่างมันเข็น
โอ้โอ้ดึงด่างเขามันใจ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นด่างครับผมตะไคร้สิบ
มันเห็นตัวปลาบ่ปลานี่
โอ้
เห็นหัวเห็นหางนี่
ตากสาวครับพี่น้องอึ๊บ
ดัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ ฮึบ
บ่รู้ว่าเขาบ่เขา
ฮึบ ฮึบ
เขา บ่เห็นตัวมันได้เลย
โอ้ด่างพี่น้องด่างงวดงวดงวดเลย
บ่ถือบ่ถือบ่ถือปลา
เป็นไหนเป็นไหน
ปลาอยู่ไสล่ะ
โอ้ตะข่ายสิบสี่เส้นพี่น้อง
โอ้เหลือหน่อย
ตัวปลาที่ใหญ่สนิทมียังพันเราเอาเลยพี่น้องพันเราเอาเลย
เหลือหน่อย
อึดอึดเอ้ยเอ้ยปล่อยก่อน
เหลือหน่อยนึง
ปล่อยก่อนครับผมพี่น้อง โอ้ย ปล่อยก่อนปล่อยก่อนปล่อยก่อนใจเย็นไปย่าไปเย็นเอา พันเราเอาเลยครับพี่น้องครับ
ไปได้ไหนเลย
มียังนวลจันทร์มีศพไง
ไปยิไปไปนวลจันทร์
นวลจันทร์ปะ โอ้
เงาขี้เหล็กลงข้างล่างทีนี้เลย
ไปด่างสิบสิบสี่เส้นนี่ครับพี่น้องจะว่ามีมันสีไปเครื่องนึงตัวพี่เงานี่
ขาด
โอ้
มันเต้นทีนึงหรือไหมตาม
เนี่ย
ติดอย่างโดน
โอ้ย
ไม่เป็นไรแนวตัก
ระวัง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 
ต้องไหม
ค่อยๆเอาต้องใส่น้ำตักครับพี่น้อง <laughs> ว้า
กาอยู่
บ่กล้ายกแม่มันกัด
คนตุยตุย อืม มันบ่ขึ้นหัวให้ได้ตัวนี้
บ่เห็นมันบ่เห็นมันบ่ขึ้นกับปลาโดเขาเห็นเนาะผม
บ่กล้านั่นมันเห็นก่อน
อืมสิเป็นปลาโดคนมันผมค่อยๆดึงเขามาตักปั๊บหลด
เห็นก่อน
เอ็ม คือว่ามันติดปากมันอยู่แต่ว่าแต่นี่ด่างมันอยู่ ตะข่ายตะตะข่ายอะผมภาษาไทยว่าตะข่ายอะพี่น้อง
มองมองมอง
มองติปิดมองติ
อืม กลางเขาเอิ้นมอง
มองโอ้ จักแล้วเฮาเอิ้นด่างเดี๋ยวบ้านเฮาโอ้ยพี่น้องโอ้ยเอาอยู่บ่พี่น้องเอาอยู่บ่
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นให้เมียซะก่อนให้เมียซะก่อนเฮา เอาปลาใหญ่ต้องใจเย็นครับผมพี่น้อง เอาของใหญ่ต้องใจเย็นเอิด
โอ้ยอย่าปลาอยู่ตีนจ้ะ
ถึงบ่
หัวมันอยู่เหี้ย
ถึงบ่ ตะไคร้ตักนั่นตักถึงบ่ฮึด
ถึง
ฮึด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 
โอ้ยมันคือบอกหัวสุกของไงวะโอ้ตาหางฟังปลามือมัน
นี่ยังสิบ่หาโลติไปเงา
ย่าน
มีสิทธิ์แล้วครับมีสิทธิ์แล้วมือนี่มีสิทธิ์แล้วครับหาโลมีรุ่นแล้วครับพี่น้องหาโลมีรุ่นแล้วมือนี่ โอ้โห เอา เอาพี่น้อง รุ่นใส่กันพี่น้องอยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
โอ้ยโอ้ยเหลือติงเดียวเหลือติงเดียวนี่ดูเดียว
อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
เหลือติงเดียวนี่ดูเดียวด่างนะ มันกอดคืออุ้ย
อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
เหลือติงเดียวหนึ่งไหม
อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
ไม่เห็นหัวมันดิ เห็นหัวใครอยู่ดิ
มันพันเหมือนโตบ่ ดังปิวบ่
โอ้สิบโลอยู่
อู้พี่น้องเขาขึ้นแล้ว
เอาเขาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยไม่
เออ
ง
โอ้ยเหลียเหลียต้องเดียว
โอ้ เหลือตั้งเดียวพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวมันไปขันตาดีไปไปเลย
เรียบร้อยเลย
นี่เห็นปะ
แม่ง
นี่ไหมเหลียตาเดียวนะแม่
เออ โอ้
โอ้ยมันมันยกบ่เอาเนาตักเดียวได้ปะ
ย เออ
ปลากระหูด้วยโอ้ยโอ้ยยี่สบยี่สบ
ปลากระโห เออยี่สบไงยี่สบไงโอ้
เหลียตาเดียวกันเขียนเลยวะ
แม่ง
ตาเดียวกันกักเลยแล้วไอ้เล่
เออ
เป็นไง
โอ้บักใหญ่ครับ
บ่พันบ่พันหยังเลยไหม
บ่ต่ำกว่าสิบโลครับตัวนี้
ตาเดียวกักนี่แล้วก็เป็นก็เป็นตานี่ไปแล้วเลยวะว้า
<laughs>
ว โอ้นี่แม่บ่มีหยังหุ่มเลย้แม่ตาเดียวกักแม่
โอ หาโลขึ้นเจ็ดเจ็ด
ฮะ ได้อยู่
หกเจ็ดโลอ่ะตัวเนี่ย
ไอ้
เปิดพี่น้องบักใหญ่เลยครับผม
มึงแต่มันพังมาเนาะ
ป๊อดนี่ครับตาดังครับตามองครับผมสิบสี่เส้นครับผม
สี่เส้น
มี อยู่จนได้ครับผมพี่น้อง
เออ บอกเรียวว่ามึงจะบอนวันนี่
มึงอย่าบอน
บอนตามมึงเสียเนาะจังได๋ตากูบอนสี่มันนั่นจะได้มันบอนแบบนี้ล่ะสามโล
<laughs> ไม่ พี่น้องสุดยอดเลยครับผม ป่าดังไว้ได้ไฟเงา
โอ้ดีอยู่เพิ่นบ่สะบัดแฮงอ่ะ
แม่นข้าอยู่มันดิ้นล่าแล้วเนี่ย
เหลือตาเดียวแม่นี่แม่
มันดิ้นล่าแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ ปักใหญ่เลยครับผม
เออ ตานี่ออกอย่างก็เรียบร้อยเลย
เออ โอ
เนี่ยก็ตานี่ไปคือว่าตาเดียวครับแขนๆเลยแม่ใช่ไหมรุดแล้วแม่ก็เอาตกตาเดียวไหม
้ อืม
โอ้ เหยียบเนาะแต่มันสะบัดแห้งนี่ตื่น
อืม โอ้โหพี่น้อง
เดี่ยวเลย โอ้
นี่ยกขึ้นกันนะ ไป พี่น้องบักบิ๊กเลยครับผม
เออ
สุดยอดครับ น่าจะ หกโลอยู่แล้วครับพี่น้องหกถึงเจ็ดโลครับผมตัวนี้ครับ
ได้อยู่หรอก
โอ้โห
โอ้ให้มันเพิ่นสะบัดเนาะ มันสะบัดบ่อยู่เด้อ
มี
ดีอยู่หน่วยหน่วยลงไปเรื่อย
สุดยอดเลยครับผมพี่น้องครับกลางครับห้องกลางม่องมือนี้ครับผม เป็นด่างสิบสี่เส้นครับผมพี่น้อง
โอ้มันตักเอา
ได้ปลา ไปสวบตัวหนึ่งครับผมพี่น้องครับถือว่า
อีศพใหญ่อีศพใหญ่ท่านได้ยามดิท่านได้ยามดินี่
หมานครับผม ใหญ่ครับผม
มาเบิ่งหม้องนี้ว่าเห็นมันเต้นก็เลย
โอ้ตัวนี้อยู่มัน เจ็ดโลได้เยอะครับพี่น้องครับผม โอ้โหสุด
โอ้แบบว่าโอ้แบบมันหมุนเอาจนหลายปองจน
โอ้สุดล่ำเลียเลยครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องเลียตาเดียวกันคักดีไหม
เออ ไม่
ข้าหัวอยู่ไหม
สุดยอดครับผมพี่น้อง
มันสร้างก็ดิเลี้ยวเลยตัวเดียว
โอ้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  กับตะไคร้สิบสี่เส้นครับผมพี่น้องครับนี่เป็นบรรยากาศยามเช้าครับผมพี่น้อง
ของซื้อเนี่ย
หวยบางเรื่องของห้างครับผมมองหาอยู่หากิน ของ อ่า บ้านนกหัวครับผม
บ้านเฮา
จังหวัดมหาสารคามครับผมพี่น้องครับบรรยากาศโอ้แดดกำลังแจ่มๆนะครับพี่น้องครับผมพี่ นี่ครับผมโอ้เอาพี่เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาให้พี่น้องเมืองครับผม
เส้นตาม
สุดยอดสุดยอดครับผมพี่น้องมือนี้ถือว่าหมานครับผม
โคตรครับ
หมานครับครับ กับเผยยาวครับผมด่างสิบสี่เส้นครับมือนี้อีสบใหญ่ครับผม
ทางทางตาโอ้บนไหลมาปุ่นปุ่นขาดมาแต่บน
นี
ขาดม้วนขาดม้วน่มาม้วนสอดมาสอดมาสอดมา
โอ้แต่มันแต่มันด่างมีลูกไงบ่ติดบ่อยู่ขาดหมด
มีลูกด้วยเนี่ย
ฮะ
ด่างมีลูกแต่ว่าด่างเลิก
มีบ่ ด่างเลิกติ
ปีเดียปานนี้นี่ตัวนึงอ่ะ
โอ้ ยพี่น้องหมานอีกแล้วพี่น้อง
แล้วนี่ยามเนี่ยนะ
โอ้ ย ไอ้
มีปลานินมาแถมอีก
พี่น้อง แถมแถมแถมพี่น้องมีแถม
ยังไม่ได้ยามยังไม่ได้ยาม้
โอ ยตะไคร้เล็กวันไหน
ห้าสิบตาครับเจ็ดเมตร
ตะไคร้หาทิพตาครับผมมือนี้ครับผมพี่น้อง
ตะไคร้เจ็ดเมตร
ตะไคร้เจ็ดเม็ดครับความลึกของมันเจ็ดเม็ดครับพี่น้อง
ห้าสิบตาสิบสี่เซน
โอ้โห
มีปลานินอีกหนึ่งี
ม กว่านิ่นอีกครับพี่น้องครับ นี่เป็นป่าธรรมชาตินะครับพี่น้อง
ปลานินกับประมาณโลว่าโลสอง
ใส่ใส่โล่ละใส่โลโลใส่โล่เนาะนิดๆเนาะเงี้ย
มันจะมีอีกอยู่ประมาณโลสองโลประมาณโลโลโลนี้
โอ้ยมือถือว่าหมานครับผมครับผม กับไฟยาวครับผม
โอ้ไปว่าเป็นหายอยู่ตาเดียวอ่ะ
เหลือตาเดียวครับผมสิขาดแล้วว่าขาดแล้วครับพี่น้อง
ก็มัน ก็มันสะบัดสะบัดเทียเดียวทีเดียวนี่ว่าก็มันสะบัดแห้งๆนี่ดียุ่นหยุดหยุดอยู่ ว่าก็สิเมื่อยคักถือบ่ละ
โอ้ยสิขาดแล้วว่าขาดแล้วไหม
มันสอดมาหลายปองแล้ว
เออ <laughs>
นินใหญ่นินใหญ่
สุดยอดพี่น้องครับผม โอ้ยหมันเหลือเกินครับผมมือตัวเดียวคุ้มแล้วครับ ไล่ปีพะยาวเฮา
ยามพี่ก่อนมันยามที่นี่นะ
หามีอีก อืม
มันต้องมาเนาะ
คิดว่าน่าจะหมานอีกอยู่ดินี่มันจมไหมพะยาวคุณจมไหม คุณไหม
น้ำคิดว่าจะถืออยู่
ทางคุณมันจมไหม ตะไคร้ทางคุณจมเลยพี่น้องพูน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 ครับด่างตะไคร้เฮาไปหอดพูนครับผมพี่น้องทางผมมีความรู้สึกว่าจม
ไหลทางพี่ก่อน
ไปทางนี้ก็น้อง ไหลบีกันครับผม กับเผยยาวเฮาไหลบีกันครับวันนี้สิหมานสำใด อุ้ยตะไคร้แม่ขอมพี่น้อง เจ็ดสิบตาครับพี่น้องครับตะไคร้มือนี้ครับ สุดยอดเลยความยาวของตะไคร้ โอ้ โอ้พี่น้อง ความหมานมาแล้วครับพี่น้องเหมือนความหมานมาแล้ว ทึ่งน้ำก็ไหลครับผมพี่น้องครับ ช่วงนี้น้ำยังไหลอยู่ด้วยพี่น้อง อ้อมมาหอดใส่ไปเงาจางเฮา
หอดฟัง
เอาฟังคำพูนติ โอ้สุดยอดครับ โอ้โอ้โอ้ย ป๊าดพี่น้องมึงตาดัง มึงตาดังพี่น้อง เอาตัวปลาใหญ่อย่างเดียวเลยครับมือนี้ครับ
เป็นของใหญ่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดเลย โอ้มันเหนียวตัวนี้ดังนี่
เหนียวอยู่แต่ว่ามันเอาอยู่เขาหลังมันอยู่สะบัด
มันบ่อยู่บ่อยู่มันไง
แต่ว่าเมียกันอยู่
เมื่อยตัว
รอดหลายตาเลยเนาะ
อืม
ขาดมาหลายปกหลายตาเนาะ
ทำไมนะตักแย่เลย
ไหลเรียบร้อยแล้วเอาเนาะตัก
เนี่ย
เนี่ยตัดสินใจไปแล้ว
ผมพยายามหลุมมาพอดี
โอ้ยเดี๋ยวขนมออกด้วย
ไม่ได้รุ่นแขนนะเพื่อนเงานี่ ลงหลุมผมไหม
ว่า
อืม
ใส่เบ็ดมันหลายได้ปลานะ
สุดยอดครับผมมือนี้ถือว่าหมานครับ
โอ้ยน้ำไหล
ครับเพื่อนเงามือนี้ใส่ด่างไงครับผมด่างสิบสี่เส้นครับผมพี่น้อง ถือว่าโอเคครับผมคลิปหน้าพอกันไหมครับผมพี่น้องครับ เป็นยังเรียนลูกอีสานครับผม คลิปนี้บอกคำว่าสวัสดีครับ
เดียวก็คุ้มแล้ววันนี้
ตัวเดียวก็คุ้มแล้วเพื่อนเงาบอกครับผม มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับพี่น้องครับผม ขอเมื่อเมืองอย่าลืมฝากกดติดตามให้น้ำเลยนะครับพี่น้องคลิปนี้บอกคำว่าสวัสดีครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ